มีรักใหม่ไม่ง้ออดีตหวานใจไฮโซ มิน พีชญาเปิดตัวหนุ่มปริศนาหวานใจคนใหม่แห่จับผิดภาพคล้ายพระเอกดังหรือว่าจะไม่โสดรับวันแห่งความรักสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตมิน พีชญาวัฒนามนตรีที่ก่อนหน้านี้เคยเปรยๆว่ามีคนคุยอยู่แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นใครหรือคุยกันในสถานะไหนแต่ดูเหมือนว่าวาเลนไทน์ปีนี้มินจะมีเจ้าของหัวใจแล้วหรือเปล่าเมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถือช่อดอกกุหลาบมาให้ที่ถึงแม้ไม่เปิดหน้าให้เห็นชัดๆแต่คำบรรยายที่เขียนก็ชวนให้ได้กลิ่นความรักคลุ้งไปหมดว่าปีนี้ได้ดอกไม้แล้วงานนี้ทำเอาคนสนิทและแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นหวานมดมาเปิดตัวเลยเขาเป็นใครนะพี่ไม่อยู่ชมรมคนโสดแล้วหรอคะอยากเห็นหน้าคนให้เปิดตัวด่วนค่ะและอื่นๆอย่างไรก็ตามเจ้าของช่อดอกไม้วันวาเลนไทน์ของสาวมินจะเป็นตัวจริงของหัวใจแล้วเขาคนนี้เป็นใครคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาบอกเองดีที่สุดงานนี้ทำเอาแทบลืมโฟกัสช่อดอกไม้ไปเลยเพราะมีแต่คนอยากรู้ว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครถึงกับต้องซูมทั้งมือและทรงผมกันเลยว่าจะไปคล้ายกับใครหรือเปล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มิน พีชญาเคยเปิดใจว่าเรื่องความรักก็มีอยู่แล้วค่ะคนเราเคยมีแฟนจะบอกไม่เหงาเลยมันก็คงไม่ใช่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาทำความรู้จักไหมมันก็มีอยู่แล้วเพราะเราก็สวยหัวเราะทุกวันนี้มีใครเข้ามาคุยเราก็คุยได้กับทุกคนค่ะแต่ไม่ได้โฟกัสอะไรเป็นพิเศษนะคะเพราะงานเยอะทำงานแทบทุกวันเลยแต่ก็ไม่ได้ปิดใจอะไรนะคะถ้ามันคลิกก็ค่อยๆดูกันไปค่ะไม่รีบอะไรเลยกับรักครั้งใหม่อยู่กับครอบครัวถ้ามีใครชวนไปไหนก็ไปถึงมีแฟนแต่เราก็มีเพื่อนมีครอบครัวก็มีความสุขแล้วค่ะดังนั้นไม่คิดอะไรเลยโสดแต่เราก็สวยได้ค่ะมีพระเอกมาจีบแต่ยังไม่รีบมีความรักเอาว่าเป็นพระเอกค่ะแค่นี้พอนะใจเย็นก่อนค่ะมันยังไม่มีอะไรเลยแค่พูดคุยกันเฉยๆเรื่องความรักตอนนี้ไม่รีบร้อนอะไรเลยเพราะอย่างที่บอกชีวิตโสดมันก็แฮปปี้ไปอีกแบบนะคะเพราะเราอยากทำอะไรอยากไปไหนก็ทำได้เต็มที่แต่เอาจริงๆช่วงนี้ขอโฟกัสงานเป็นหลักเลยค่ะเรื่องผลงานแฟนๆได้เห็นผลงานละครใหม่ๆของตนแน่นอนมีให้แฟนๆได้ติดตามแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้มินยังพูดอะไรไม่ได้มากรอให้ผู้ใหญ่ออกมาพูดดีกว่ายังไงก็อยากฝากให้แฟนๆรอติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ